ในคลิปวันนี้นะคะ อันจะพามาดูวิธีการแก้ไขแขนเสื้อเล็กนะคะแล้วก็เป็นปัญหารั้งแขนด้วย เราจะแก้ไขยังไงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อที่อันน่ะได้แก้ไขให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวจะเอาตัวอย่างมาให้ดูว่าอันนะคะได้มีวิธีการในการทำยังไงบ้าง เดี๋ยวก่อนที่จะไปแก้ไขปัญหานะคะ มาดูปัญหาที่เขาเจอก่อน คือลักษณะของเสื้อตัวนี้นะคะ ส่วนของปลายแขนนะคะใส่ได้พอดีนะคะ ปลายแขนเนี่ยอาจจะมีความแบบแน่นแค่นิดเดียว แต่ว่าหลักๆแล้วค่ะ ยกแขนไม่ขึ้นเพราะวงแขนตัวนี้เขาเล็ก นะคะ ช่วงวงแขนเล็ก ช่วงอกนะคะ พอดีใส่ได้ไม่มีปัญหานะคะ อก ใส่ได้ แต่ว่าติดแค่ยกแขนไม่ได้ เพราะว่าวงแขนตัวนี้ค่ะเขาทำมาเล็กเกินไปนะคะ สิ่งที่อันจะทำค่ะ เนื่องจากว่า ผ้าเนี่ยมันไม่พอขยายอยู่แล้วสำหรับตะเข็บนะคะ ตะเข็บด้านข้างตรงนี้ไม่พอขยาย ฉะนั้นค่ะ เราจะทำการแทรกผ้าเข้าไปนะคะเพื่อนๆดู เห็นไหม ผ้าที่อันแทรกเข้าไปนะคะ เนี่ยมันจะมีรอยต่ออยู่ เห็นไหมคะ อันนี้คือ ด้านนอก อันนี้คือด้านในนะคะ คือตัวนี้ยังไม่ได้ไปพ้งริมนะคะ เอามาให้เพื่อนๆดูก่อน เห็นไหม ข้างใน ถ้าเห็นภาพไม่ชัดเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนะคะ แต่ดูงานหลังแก้ก่อนเป็นแบบนี้ ถามว่ารอยต่อที่เราต่อเข้าไปเนี่ยค่ะ มันจะเห็นไหมตอนที่ใส่ไม่เห็นแน่นอนค่ะ มันหลบอยู่ใต้รักแร้ งานออกมาค่อนข้างจะเนียนนะคะ อย่าว่าแต่ตอนใส่เลยขนาดเนี่ยเรามาดูแบบนี้เรายังดูแทบไม่ออกเลยว่าเรานะคะ ได้ต่อเข้าไป นี่เห็นไหม นี่ค่ะ เดี๋ยวมาดูวิธีการ ก็คือ เสื้อเนี่ยมันจะ วงแขนเลยนะคะเขาจะทำมาแคบใช่ไหมคะ มันเล็ก เสื้อจะเป็นแบบนี้ เนี่ยค่ะ มันจะติดตรงเนี้ย เนี่ยวงแขนเนี่ยเขาทำมาเล็ก ฉะนั้นค่ะ สิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเราต้อง แทรกผ้านะคะ เข้าไปในส่วนของแขนตรงนี้ เพราะอย่างที่บอกไปเมื่อกี้เนี้ยคือ ส่วนของลำตัวตรงนี้ค่ะ เขาพอดีแล้ว เรานะคะจำเป็นจะต้องสิ่งที่ต้องทำหนึ่ง ก็คือเราต้องแทรกผ้านะคะ เข้าไปตรงใต้แขนตรงนี้ก่อน หนึ่งอย่างที่ต้องทำ สอง เรานะคะจะต้องทำการคว้านตรงนี้ค่ะ ให้มันกว้าง เพื่อที่พอหลังจากที่เราค่ะได้ ต่อตรงนี้มันกว้างขึ้น วงแขนก็จะต้องกว้างขึ้น แล้วก็จะต้องเอาตรงนี้ค่ะ มาเย็บกลับเข้าไปเหมือนเดิม เนาะ สิ่งที่ต้องทำอันดับแรกค่ะ เดี๋ยวจะอธิบายไปทีละ ขั้นตอนนะคะ เผื่อว่าใครเพิ่งจะมาเจออันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปแรก อันน่ะได้ทำคลิปไว้เยอะมากนะ ใครที่เพิ่งเข้ามาดูค่ะ ก็สามารถไปดูแบบคลิปอื่นได้นะคะ ได้ทำไว้เยอะเลย เพราะบางอย่างค่ะ คำถามที่ถามอันก็จะเป็นคำถามแบบซ้ำๆที่อันนะคะ เคยได้ทำให้ดูไปแล้วเนาะ ขั้นตอนแรกที่หนึ่งที่อันดับแรกที่จะต้องทำนะคะ ก็คือให้เลาะส่วนนี้ค่ะ เลาะวงแขน เลาะวงแขนบวกใต้แขนนะคะ นี่เลาะออกมาเลย แยกออกมานะคะ พอเลาะออกมาเสร็จเรียบร้อยค่ะ สิ่งที่ได้ก็คือมันจะเป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่ ตัวแขนก็จะถูกแยกออกมาจากวงแขน และทีนี้ค่ะ เรามาดูว่าเราเนี่ยจะแทรกผ้าเข้าไปเท่าไหร่ อย่างตัวนี้นะคะ อันก็ได้แทรกผ้าให้ลูกค้าเนี่ยอยู่ที่ 1.5 นิ้วนะคะ 1 นิ้ว 1 นิ้วครึ่ง ตรงส่วนนี้เนาะ ความกว้างของตรงนี้ค่ะ 1 นิ้วครึ่ง แล้วก็ตรงปลายนะคะ อันจะแทรกเข้าไปแค่ 1 นิ้วเท่านั้น ตรงนี้นะคะ แค่ 1 นิ้ว เนี่ยค่ะ เพราะว่าตรงปลายเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยแทรกเข้าไปเท่ากันกับ ในส่วนของใต้วงแขนเนี่ยมันจะใหญ่นะคะ ปลายแขนก็จะใหญ่ไปด้วย ฉะนั้นเรานะคะจะทำการแทรกผ้านะคะ เป็นผ้าสามเหลี่ยมเข้าไปแบบนี้ ตรงปลายตรงนี้ 1 นิ้ว ตรงข้างบนค่ะ ที่เป็น ใต้ท้องแขนเนี่ยอยู่ที่ 1.5 นะคะ เราจะตัดผ้าค่ะอยู่ที่ทั้งหมด 2 ชิ้น เพราะว่ามันเป็นชิ้นที่เป็นแบบส่วนของด้านนอกแล้วก็ซับในด้วยนะคะ พอตัดผ้ามาเสร็จเรียบร้อยค่ะ ก็ต่อเข้าไปเลย ต่อเข้าไปตรงแขนนะคะ นี่ก็จะได้แบบนี้ นี่ค่ะ จะได้แบบนี้ ทำแขนให้เรียบร้อยก่อน ส่วนของที่1นะคะ จุดที่1ที่จะต้องทำคือทำแขน ทีนี้ค่ะ มาดูว่าเราคว้านเราต่อเข้าไปเท่าไหร่ เราต่อเข้าไปเนี่ยอยู่ที่ 1.5 ใช่ไหมคะ เนี่ยค่ะ 1.5 ก็ให้เราค่ะวัดลงมาเลย อยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วก่อน 1 นิ้วนะคะ ที่เหตุผลที่จะต้องวัดลงมาแค่ 1 นิ้ว เพราะว่าเดี๋ยวเราค่ะจะต้องทำการตัดคว้านตรงนี้ ผ้าตรงนี้ค่ะมันจะถูกขยายเข้าไปด้วย ขยายออกมาด้วยนะคะ เพราะเราตัดคว้าน ฉะนั้นเราวัดลงมาแค่ 1 นิ้วก็พอ ไม่ใช่ว่าเราแบบต่อผ้าเข้าไป 1.5 เราวัดลงมา 1.5 นะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะกว้างเกินไป เนาะ เนี่ยค่ะ ก็ตัดคว้านวงแขน พอตัดคว้านเสร็จแล้วค่ะ ต่อจากนั้นก็เอาอันนี้นะคะ เอาวงแขนตรงนี้ มาเย็บประกบ เข้าไปเหมือนเดิม นะคะ ขั้นตอนก็จะมีเพียงเท่านี้เลย ไม่ได้ยากนะคะ แล้วก็เป็นวิธีการแก้ที่ได้ผลด้วยนะคะ ลูกค้าใส่ออกมาแล้วก็สวยแน่นอนค่ะ ตอบโจทย์ของคนที่แบบเจอปัญหาเสื้อที่มันแบบแขนเล็ก หรือว่าใส่แล้วแขนรั้ง วงแขนรั้งนะคะ ก็ใช้วิธีการนี้ค่ะ ในการแก้ไขนะคะ ลองดูค่ะ